สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูนะคะก็มีกิจกรรมคนหลังเลนส์มาฝากเด็กๆกันนะคะเด็กๆคงสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่ากิจกรรมนี้นะคะทำไมถึงชื่อนี้นะคะวันนี้คุณครูจะมาชวนเด็กๆทำกล้องถ่ายรูปกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันในวันนี้กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ หนึ่ง ใบงานกล้องถ่ายรูปค่ะ สอง สีไม้ สาม มีดคัตเตอร์ สี่ กรรไกร ห้า ไม้บรรทัด หก กาวค่ะ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เด็กๆระบายสีกล้องแล้วก็ระบายสีรูปสัตว์ต่างๆให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะแล้วเด็กๆก็มาตัดนะคะแผ่นฟิล์มนะคะตามคลิปคุณครูเลยค่ะเด็กๆใช้กรรไกรนะคะตัดแบบนี้ได้เลยนะคะตัดไปเรื่อยๆนะคะตัดให้เป็นเส้นยาวๆแล้วก็จะได้ฟิล์มกล้องนะคะ หลังจากที่เราได้ฟิล์มกล้องแล้วนะคะเราก็ไปตัดตัวกล้องกันเลยค่ะนะคะเด็กๆก็ตัดตัวกล้องออกมาเลยนะคะเราก็จะได้กล้องถ่ายรูปออกมานะคะพร้อมกับแผ่นฟิล์มนะคะเด็กๆค่ะ สามารถทำตามคลิปวิดีโอของคุณครูได้เลยนะคะคุณครูนะคะทำคลิปไว้ให้เด็กๆดูแล้วนะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาตัดรูปสัตว์กันนะคะเด็กๆนี่เราจะตัดแบบนี้เลยเด็กๆดูตามคลิปคุณครูนะคะเราจะตัดรูปสัตว์ออกมานะคะโดยตัดตามรอยเส้นสีดำแบบนี้นะคะ อ่าแบบนี้เลยนะคะเด็กๆตัดออกมาเลยเย่เย่เย่ได้แล้วอ่าตัดไปเรื่อยๆนะคะจนครบนะคะทุกชนิดเลยนะคะหลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้เด็กๆนะคะนำนะคะกาวมาทาแล้วแปะลงไปนะคะบนแผ่นฟิล์มของเราเลยค่ะ อ่าเด็กๆนำรูปสัตว์ต่างๆนะคะทากาวนะคะแล้วก็แปะลงไปบนแผ่นฟิล์มแบบนี้เลยนะคะ นี่เด็กๆสามารถทำตามคลิปของคุณครูได้เลยนะคะอ่าแปะไปเลยอ่าสัตว์ชนิดที่หนึ่งแปะลงไปเลยนะคะแปะจนครบทุกชนิดเลยนะคะให้เต็มแผ่นฟิล์มเลยนะคะเด็กๆดูคลิปคุณครูได้เลยค่ะ เมื่อเราได้กล้องกับแผ่นฟิล์มแล้วนะคะก็รบกวนท่านผู้ปกครองนะคะใช้มีดคัตเตอร์นะคะกรีดตามรอยเส้นปะที่กล้องแบบนี้เลยค่ะ กรีดสองเส้นเลยนะคะทั้งเส้นล่างแล้วก็เส้นบนนะคะ ตามคลิปวิดีโอของคุณครูได้เลยนะคะ หลังจากที่เรากรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำแผ่นฟิล์มของเรานะคะมาสอดนะคะที่ช่องนะคะที่เราตัดไว้นะคะเราก็จะได้ กล้องถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆค่ะกิจกรรมนี้นะคะจึงมีชื่อว่าคนหลังเลนส์นะคะเพราะว่าเราเป็นตากล้องนะคะก็จะอยู่หลังเลนเนาะกิจกรรมนี้นะคะหวังว่าเด็กๆคงจะสนุกนะคะแล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ